ตอนนี้มาดูเทศกาลกวนข้าวทิพย์ครับ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว
นี่ครับกำลังกวนแล้วครับ
ระมณีสิกขา
กำลังจะกวนแล้วครับ
ปะทังสมาธิยามิ
ตอนนี้กำลังข้าวเข้ากัน ข้าวเข้ากันครับเอาส่วนผสม
สาธุ
หลายๆต่างหลายๆอย่าง จะมีถั่วมีงา มีน้ำตาลมีแป้งมันมีน้ำผึ้งมี
สาธุ
นมมีแปะแซครับ ทุกอย่างครับ
สาธุ
กำลังกวน
วิปติปฏิปาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพรูทมังครัง
เขาจะผ่าน้ำมะพร้าวอ่อนครับ น้ำมะพร้าวอ่อนเอาใส่ ตอนนี้พระกำลังทำพิธีครับ
วิปติปฏิปาหายะสัพพสัมปติ
ทำพิธี
สิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังพรูทมังครัง วิปติปฏิปาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายะปริตังพรูท
กำลัง ตอนนี้กะทิเคี่ยวไว้แล้วครับ
มังครัง
เคี่ยวแล้ว กำลังเดือดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ ทั้งหมด6กระทะครับ ใส่อะไรลงไปด้วยครับ
มีมันมีฝักทอง
มี
มีแฟง มีน้ำใบเตย
อะไรครับ
เราก็ใส่ใจไปได้
ใส่ใจครับบอกว่าใส่ใจ
จะได้อร่อย
ไม่ได้อร่อย นี่ครับกำลังคนกำลังข้าวเข้ากันเนาะ
น้ำมะพร้าวจ้ะ
มีน้ำมะพร้าว
คนให้เข้ากันเวลาลงกระทะก็จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมาก
ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ลงสู่กระทะเนาะ
จ้า
หน่อยก็ลงสู่กระทะ จะมีข้าวตอกมีหลายๆอย่างครับ
มีจ้ะ
นี่คนทำครับคนทำ ตอนนี้ที่บ้านลองตองครับ วัดบ้านลองตอง ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันนี้วันที่21ครับ วันออกพรรษาครับ วันพระครับพรุ่งนี้วันออกพรรษา
จ้ะ คนให้เข้ากัน มาลินนะ
มาดูตามมาดูครับกะทิครับ ข้าวเคี่ยวกะทิเป็นมันนะครับนี่มาดูวิธีการทำข้าวทิพย์ของวัดหลวงตองครับ เคี่ยวกะทิ ให้มันมันขึ้นครับมันมันขึ้นเสร็จแล้ว มันจะขึ้นใสเลยครับ นี่ เดือดปุ๊บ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  ครับ
โอ้เอาไอ้นั่นมาตักให้ฟองออกจังหน่อยนะ โอ้ตักฟองให้ออกหน่อย มันมีฟอง ตักกระบวยนะ ตักกระบวยด้วยน่ะ กระบวยด้วยน่ะในกระทะนู่นน่ะ
ฟองต้องตักทิ้งนี่ครับ
ตัก
มันมีฟองครับ อาจารย์ก็จะตักฟองทิ้ง ฟอง
แต่น้ำมันใสๆ
อาจารย์บอกว่าจะเอาน้ำมันที่ใส่วะ วิธีการกวนครับ เดี๋ยวก็เอาลงครับใช้ ภาษาบริสุทธิ์ครับ
ไอ้นั่นมะพร้าวมันยังนี่ ถ้าลองว่าไม่นี่มันใหม่ ไม่ตาออกมันใหม่
เอาใหม่เอานี่มาออกไง
โอ้ ถ้าไม่ตักออกมันใหม่ใช่ไหมครับ
มันมีหลากหลายเลยนะ
อันนู้นแหละมันจะใหม่นะ ถ้าลองไปนี่มันจะใหม่เลยเนี่ย
นี่รองเจ้าอาวาสครับ รองเจ้าอาวาสเดินตรวจ ตามมาดูครับตามมาดู ตามมาดูครับตอนนี้กำลังฟองออก
ไปยังลองตัก
ตามมานะครับตามมาดูนี่ตามมา ตามมา ตอนนี้กำลังกวนครับ ก
กำลังกวนให้แตก
วนก่อนที่จะเอาลงสู่กระทะ
เสร็จแล้วตัวที่น้ำเนี่ย
มันอ่อน
มันอ่อนไม่ได้
มีนม มีทุกอย่างครับถึงจะเป็นข้าวทิพย์ขึ้นมา
ตัวเนาะ นี่ก็บ่เนาะ
กำลังเปิดนม
ตัดให้ก็ได้ตัดเป็น ที่น้ำสามสี่อย่าง
มันจะหก
มาตามมาดูนะครับตามมาดู ครับ กำลังจะเปิดนมไว้ครับ ส่วนผสมของข้าวทิพย์ครับมีส่วนผสม คุณโต มีอะไรด้วยอธิบายได้
มีนมมี
นี่มีนมครับ
กล้วย
นี่นม อันนี้คือ
กล้วย
กล้วย กล้วยใช่ไหมครับนี่
กล้วยกล้วย
กล้วยครับมีกล้วยบด
อันนั้นก็นม
อันนี้ก็นมครับ นมเป็นนมข้นครับ มีข้าวตอก
ตอกข้าวเหมาพองน้ำตาล
ข้าวเหมา
ไอ้แป้ง
พูดดังๆ
มีแป้งแล้วก็มี เนย
มีเนยครับ
มีถั่ว
เปิดอันนี้นี่ครับ
ดิน มีงา
ครับนี่ส่วนผสมของข้าวทิพย์ครับผม
ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
อันนี้มันเทศ
อันนี้มันเทศครับ มันเทศเขาจะกวน
น้ำใบเตย
นะมันเทศหินก็น้ำใบเตยครับ
น้ำมะพร้าวน้ำ
ครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นน้ำมันที่เขาเคี่ยวไว้แล้วครับใส่ กำลังกวนน้ำมันครับไม่ให้น้ำมันมันไหม้ครับเอาไฟใส่ เดี๋ยวไม่ให้น้ำมันมันไหม้ นี่ครับ กำลังช่วยกันครับตอนนี้กำลังช่วยกัน ทำ เจาะนมเจาะอะไรครับนมข้น แล้วก็ จุดไฟ อันนี้คนคุมไฟครับคุมไฟไฟมันลุก ตามมาดูครับตามมาดู
เขาให้ปัดกัน
ตอนนี้ใช้เครื่องปั่นครับ
ค่ะ
ใช้เครื่องปั่นอันนี้ ปั่นให้มันเข้ากัน ครับ จะปั่นให้มันเข้ากันก่อนที่จะลงกระทะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมี6กระทะครับ6กระทะ จะกวนอยู่ที่6กระทะ ครับ นี่รองเจ้าวัด ครับ
ของที่บ้านนี้อร่อยดี ของที่บ้านอื่นไม่อร่อย
ใช่
หวาน
ผสมดี
จริงๆมะพร้าวก็อร่อยมันก็ถูกใส่หมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อต้องส่วนผสมเท่ากันหมด นั่นแหละกระชายมันหาสัดส่วนไงหนูเห็นถั่วเกินมา2 ถุง
เข้ากันหมดครับอุปกรณ์เข้ากัน
ตรงไหน ไม่ไม่อันนั้นถั่วตรงนั้นน่ะหนูถามว่าเกินมา2
กำลัง
ถุงเพราะว่ามันต้องเท่ากันหมดต้องเท่ากันต้องเหมือนกันหมด แสดงว่ามากวนทุกปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีอ่ะ
อาจารย์ไก่ชวนมาทุกปี
อันนี้บ้านโพไหมคะ
ไม่ครับผมอยู่สนามกีฬานู่นครับ
โอ้ดีเนาะยังอุตส่าห์มา
<laughs> มาครับ
จะคนจนกว่าจะเข้ากันครับคนคนคน
ครับคนจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันครับ
อันนี้จะต้องเอาคนอีกไหมเอาถั่วใส่อีกไหม
ครับ เอาใส่ในนู่นเลยแล้วก็กวนครั้งเดียว
เขามีสูตรของเขาครับ มีสูตร เขาจะคนจนกว่าจะได้ เวลาลงไปแล้วมันจะได้ไม่เป็นเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กวนกะทิเลยครับกำลังกวนกะทิ หัวกะทิจะใหม่ครับ วิธีทำข้าวทิพย์ของ
ไหนอะไร
วัดลงตองครับวัดลงตองครับวัดม่วงเก่าครับ
ไหนอะไรนี่ ผมมาติดใหม่ฟัง
อันนั้นเขามีเครื่องทุ่นแรงด้วย
นั่นแหละครับ
บ้านลงตองครับตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
สมัยใหม่สมัยใหม่
เชิญชวนครับ
คนไหนหามีน่ะ อ๋อผมก็ติดใหม่ฟักเนาะ ออกไปเอาใหม่ฟักเด็กออกมาเนี่ย
ขนาดอยู่บ้านโพเนี่ย
ตามมาครับตามมามาดูเครื่องมีเครื่องทุ่นแรงครับ จะปั่นจนกว่ามันจะ แตกใช่ไหม
ครับมันละเอียดเลย มันยังเป็นเม็ดเลย
มันยังเป็นเม็ดอยู่นี่นะ มันเป็นเม็ดอยู่ครับตอนนี้ เขากำลังปั่นให้มันละเอียด ให้มันไม่มีเม็ดแล้วเขาจะเอาลงกระทะครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนกวนครับผม